นวนิยายผจญภัยลึกลับ ในป่าดงพงไพรของเมืองไทย เรื่องเล่าจากพรานป่า บุกป่าลึกลับของเมืองไทย ที่คนทั่วไปไม่อาจไปถึงได้ เรื่อง เหยื่อสมิงป่าพม่า ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ
ความดุร้ายผิดปกติของเสือลายพาดกลอนที่วังขอนนี้ทำให้พวกพรานหวาดกลัวอย่างถึงสุดขีด แม้ว่าจะอยู่บนห้างมีปืนอยู่ในกำมือก็ยังไม่กล้ายิงเสือที่กำลังลากหางคำรามโหก อยู่ข้างล่าง เมื่อพรานจะโงกหัวออกไปดูเสือนั้นเพียงเงาที่ทาบลงไปกับพื้นเบื้องล่าง เสือร้ายก็จะกระโจนเข้าตะปบเงานั้นอย่างบ้าคลั่ง มันอาจจะหิวจัดจนคิดว่าได้ตะปบเอาหัวคนเข้าให้แล้ว แต่กลายเป็นเพียงเงาเท่านั้นก็ส่งเสียงร้องอย่างโกรธจัด ค่อยๆเดินช้าๆเข้าป่ารกไป พรานสองคนที่นั่งอยู่บนห้างนั้นตัวสั่นจนกระทั่งทำอะไรไม่ถูกเลย ข้าพเจ้าได้รับคำบอกเล่าก่อนหน้าเดินทางมาถึงไม่นานนักว่า เหยื่อรายแรกเป็นพวกหาปลาซึ่งได้นำแหมาทอดในลำคลองวังโป่ง น้ำจากลำคลองสายนี้ไหลไปลงแม่ปิง พวกสี่สหายหาปลาอยู่ในลำคลองวังโป่งอย่างเต็มที่ ที่นี่ปลาชุกชุมมาก พอตกบ่ายพวกเขาก็ช่วยกันทำปลาใส่เกลือ รวมทั้งย่างซึ่งกว่าจะเสร็จก็เกือบพลบค่ำ ทั้งๆที่รู้ว่ามีเสือร้ายอยู่ในป่าละแวกนี้ แต่พวกเขาก็อยากจะตักตวงกันให้เต็มที่ จึงจัดที่ทางใต้ร่มไม้ใกล้ลำห้วยนั้นเองเป็นที่หลับนอน หลังจากทำปลากันเสร็จแล้วกินข้าวปลาอาหารเสร็จก็มืดค่ำลงพอดี ทั้งสี่คนได้เตรียมต้นไม้มามากพอที่จะสุมไฟให้สว่างได้ตลอดทั้งคืน และได้สุมไว้รอบๆที่นอนถึง3กองความเหน็ดเหนื่อยทั้งวันทำให้ทุกคนหลับไหลอย่างรวดเร็ว ใครว่าเสือกลัวไฟไม่จริงเลย พลานคลอบพูดกับข้าพเจ้า ช้างต่างหากที่กลัวไฟ ส่วนเสือเมื่อเห็นกองไฟมันก็รู้ว่ามีคนอยู่ เผลอเมื่อไรก็เสร็จมันเมื่อนั้น พวกหาปลานี่คงไม่รู้เรื่องแน่ข้าพเจ้าซักไซ ผมว่าอย่างนั้นลงมันได้กินเนื้อคนเสียทีหนึ่งก็ติดใจไปนานแล้วอยากจะกินต่อไป พลานครอบหัวเราะ จนกระทั่งกลายเป็นเสือกินคน พวกหาปลาก็ร้ายนอนโดยหวังจะให้กองไฟเป็นกรอบคุ้มกันเสือ ทั้งสี่นอนหนุนต้นไม้ใช้หัวชนกัน กลางดึกคืนนั้นทั้งที่แสงไฟสุมลุกสว่าง แต่เจ้าลายพาดกลอนเฝ้าจับสายตาอันเขียวปัดมองอยู่ก่อนแล้ว ตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดิน มันไม่ส่งเสียงคำรามให้เหยื่อตระหนกตกใจ มันเฝ้าดูอย่างเงียบๆแล้วก็ค่อยๆก้าวออกมาจากป่าทึบ เจ้าหนุ่มน้อยที่อยู่ใกล้ที่สุดเป็นเหยื่อรายแรก มันพุ่งเข้าตะปบและก็ชากลากเอาตัวไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหนุ่มนั้นส่งเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เพื่อนอีก3คนลุกขึ้นเพื่อพลาดขึ้นมา แต่ปืนวางไว้ห่างตัวเกินไป จึงหันไปคว้าต้นไฟป่าไปที่เสือกัดอุตลุด แม้จะส่งเสียงเอะอะเพียงใด เสือร้ายก็ไม่ยอมปล่อยเหยื่อ เสือเห็นฝ่ายติดตามลุกไล่เข้ามาใกล้มัน จึงวางเหยื่อที่ไม่กระดิกกระเดีย และกระโจนเข้าใส่ฝ่ายมากัดคอทำเอาพวกที่เหลือต้องหนีเตลิดขึ้นต้นไม้กันหมด เจ้าหนุ่มน้อยก็เลยถูกลากออกไปกินโดยไม่มีใครกล้าตามเข้าไปช่วย ก่อนจะถึงกำหนดเดินทางกลับ เรานัดหมายกันที่ห้วยสีเสียด พลานสอนกับเพื่อนออกไปต่อนกกระทาดงที่ทุ่งกว้างในป่าลึกตอนหนึ่ง กลับมาเล่าให้ฟังว่า ละองละมั่งออกหากินกันเป็นฝูง ตาสอนพบว่าฝูงที่เห็นนั่นนะมีสักเท่าไรข้าพเจ้าซักไซ ผมเห็นอยู่เป็นฝูง ประมาณทั้งตัวเล็กตัวเมียรวมๆกันฝูงหนึ่งไม่ต่ำกว่า 7-8 ตัวขอรับ พลานสอนตอบ ตาแกฝาดไปหรือเปล่า ผมรับรอง แต่พอใกล้เข้าไปหน่อยเดียว มันก็เป็นหนีเข้ารกกันหมดเหมือนมีสปริง และก็ร้องเปลียวๆ เสียงมันหวีดแหลม มันไวเหลือเกิน ข้าพเจ้าได้เคยบุกเข้าไปในป่าแดงที่วังโป่งมาก่อน พร้อมกับเจ้าคุณกัลยา ซึ่งมีฝีมือยิงปืนทั้งแม่นและรวดเร็วมาก แม้ละองค์เป็นสัตว์ที่ปราดเปรียวยิ่งกว่าสัตว์อื่นใดทั้งสิ้น แต่เจ้าคุณกัลยาก็ยิงได้2ตัวในการออกป่าล่าสัตว์ในคราวนั้น เมื่อพลานสอนบอกว่ามีละองค์ละมัง ข้าพเจ้าก็สั่งเตรียมพร้อม คุณหลวงจรูนและท่านทองเติมลุกขึ้นเข้าเตรียมตัว พลานสอนออกอุบายว่าจะพยายามเข้าไปใกล้ละมั่งด้วยการใช้กิ่งไม้คลุมร่าง แล้วจะพยายามคลานกระดึบเข้าไปให้ใกล้เท่าที่จะใกล้ได้ ข้าพเจ้าได้ค้นคว้าเรื่องของละองละมัง ซึ่งพอจะสรุปได้โดยสังเกตดังต่อไปนี้ ละองละมังเป็นสัตว์ที่ชอบอาศัยอยู่ในที่ลุ่มชุ่มชื้น มีมากทางตอนเหนือของเมืองไทย มักจะท่องอยู่ในป่าทางทุ่งเชียงคำ เชียงแสน และเชียงราย พบเป็นฝูงใหญ่ทางอำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก และในป่าวังโป่ง กิ่งอำเภอชนแดน และในอำเภอวิเชียร แต่ปรากฏว่าเนื้อของละองละมังไม่ดีเหมือนเนื้อเก้งหรือกวาง เพราะมีรสออกเปรี้ยว ไวเสียเคยยิงได้ตัวหนึ่ง บอกกับข้าพเจ้าว่า เนื้อละมั่งเหม็นเหมือนขี้ตาย เขาลงความเห็นว่ามันคงจะกินผักกินหญ้าชนิดใดชนิดหนึ่งเข้าไป จึงทำให้เนื้อของมันผิดแปลกแตกต่างออกไป เมื่อเนื้อมันไม่เป็นที่นิยมของพราน มันก็ไม่เคยถูกล่าเหมือนกวาง แต่เขาอันเต็มไปด้วยกิ่งก้านสาขาสวยงามของมันก็เป็นที่ต้องการอีก ชาวบ้านเอามาขายได้ราคาดีพอสมควร ละองมีรูปร่างโปร่งงาม ลำตัวสมส่วน ความสูงต่ำอยู่ในระดับเดียวกับสมัน เขาของละองชี้ไปทางด้านหลัง แตกเป็นกิ่งและงอกขึ้นไปข้างหน้า โดยงอกออกจากโคนเขา ตอนปลายยังมีแขนงแตกแล้วงอกออกไปด้านหลังอีกแขนงหนึ่ง เทียบกับแขนงของเนื้อสมันแล้วมีมากกว่ากัน ปลายของเขาแยกออกเป็น3แฉก ความสูงของละองละมัง วัดจากปลายเท้าไปจรดจนยอดสะบักหน้า ตามเฉลี่ยได้3 ฟุต 10 นิ้ว ส่วนต่างๆของเขาละองมีดังนี้คือ เขาวัดตามความยาวตลอดได้ห่างกัน 34 นิ้ว รอบโคนเขา 5 นิ้วครึ่ง วัดจากยอดทั้งสอง 34 นิ้ว วัดด้านหน้าของเขาทั้งสองข้างตอนกลางที่สุด 33 นิ้ว การล่าสัตว์ไม่มีพิษภัย ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไปในสมัยโบราณ พรานผู้กล้าคนหนึ่ง พุ่งเข้าจับเขาเกง แล้วบิดคอหักจนตายคามือ ก็ยังต้องพบกับความตระหนกจนถึงหมดสติ เมื่อเก้งเขางามตัวหนึ่ง หนีการลุกไล่อย่างออกสั่นขวัญหาย พรานป่าร่างใหญ่สกัดไว้ได้ ใช้ความรวดเร็วเหมือนจักผันจับไว้มัน แต่เขาอันมีกิ่งน้อยๆ ก็เสียบเข้าไปตรงโคนขาจนเลือดกระจูด พรานหักคอเก้งตาย แต่พอมองเห็นเลือดที่ไหลจากโคนขาของตัวเอง ก็ถึงกับเป็นลมหมดสติไปเลย พรานสอนมีนิสัยชอบต่อนกกระทาดงอย่างยิ่ง แม้เจ้าเพชรราชกับเจ้าคุณสุรพันธ์เสนีก็เชื่อในฝีมือ เมื่อได้ยินเสียงนกกระทาดงอยู่ในป่าตอนใด แกก็มักจะคันไม้คันมือขึ้นมาทีเดียว แต่ในการออกตามล่าละองละมั่งครั้งนี้ ข้าพเจ้าสั่งห้ามเป็นเด็ดขาด ตาสอนแกจะไปดักนกกระทาไม่ได้นะ แต่เนื้อนกกระทาดงนะมันอร่อยนะขอรับ พรานสอนแยง เอาไว้ให้ได้ละมั่งเสียก่อนค่อยว่ากันใหม่ ข้าพเจ้าโบกมือห้าม เพราะป่าโปร่งที่รกไปด้วยหญ้าในระดับไม่สูงนัก เสียงนกกระทาดงจึงร้องเย้ายวนใจพรานสอนเสียจนกระสับกระส่าย เมื่อบุกเข้ามาในถิ่นที่อยู่ของละองละมัง พรานสอนจึงตัดกิ่งไม้เพื่อใช้เป็นใบบังปกปิดร่างกายของแกจนมิดชิด เมื่อมองผาดๆก็เหมือนหนึ่งต้นไม้ย่อมๆที่เคลื่อนไหวได้ วิธีการอันนี้เคยใช้ได้ผลสำเร็จมาแล้ว หลังจากได้สังเกตรอยของมัน ซึ่งไม่จำเป็นจะใหม่เก่าเพียงใด แต่มูลของมันที่ทิ้งไว้ทำให้พวกพรานย่อมจะรู้ว่าใหม่หรือเก่า และในป่าโปร่งตอนนี้ เป็นแดนที่มันจะคุมฝูงเข้ามากินหญ้าและพวกพืชบางชนิด ที่ทำให้เนื้อของมันมีกลิ่นและรสไม่เหมือนเก้งกวางพรานสอนขอรับอาสาพลางกายเข้าไป ข้าพเจ้ารอจังหวะอยู่ในระยะที่คิดว่า อำนาจของเมาเซอร์ไรเฟิล 10.75 คงจะถึงเป้าหมาย ส่วนพรานสอนนั้นใช้ลูกซองแฝด ซึ่งเขาจะต้องตะกายเข้าไปให้ได้ในระยะไม่เกิน 50 เมตร เพื่อพิชิตด้วยกระสุน SG ท่ามกลางแสงแดดอันแรงกล้าที่ทวีความร้อนแรงอย่างน่าเหนื่อยหน่าย เหนือทุ่งโล่งนั้นไม่มีสิ่งที่มีชีวิตใดๆเลย นอกจากป่าอันเงียบเหงา พรานสอนคลานตะคุ่มตะคุ่มเข้าไปแล้วก็หยุดนิ่ง มันเป็นภาพที่ชวนให้คิดว่า กลเม็ดเด็ดพลายในการล่าสัตว์ของมนุษย์ ที่มีตั้งแต่สมัยหิน ก็จะต้องหาวิธีการให้แนบเนียนในอันที่จะให้ได้มาซึ่งอาหารเพื่อยังชีพ ละมั่งมีขนสีน้ำตาลแก่ออกจะเหลืองเล็กน้อย ทางด้านท้องปากและจมูกมีลักษณะเหมือนขนจมูกบี คอยาววิ่งเร็วที่สุด เราจะเห็นก้นของมันขาว หางจะยกขึ้นเมื่อกระโดดสุดตัว มันจะออกหากินในตอนกลางวัน ชอบกินหญ้าระบัดลูกมะกอกมะขามป้อมยอดไม้อ่อน และกินดินโป่งเช่นเดียวกับสัตว์อื่นๆ แต่มันอดน้ำได้ทนแม้จะไม่กินน้ำ3 วันก็ไม่เดือดร้อน ข้าพเจ้าเคยนั่งห้างเพื่อรอล่าวัวแดง ละองเขางามผ่านเข้ามาในระยะไกลแต่ข้าพเจ้าก็ปล่อยให้มันกินดินโป่งอย่างอิ่มเอมโดยไม่คิดจะยิง ละองละมั่งรวมพวกอยู่กันเป็นฝูง ไม่มีใครเคยเห็นว่ามันจะอยู่ตามลำพังเหมือนกวางหรือเก้ง เจ้าเพชรราชรัตนวงศาผู้ทรงจัดเจนในเรื่องปืนและสัตว์ป่าทุกชนิด ได้ทรงบันทึกเอาไว้ว่า ทางวิทยาศาสตร์เรียกสัตว์คู่นี้ไว้ว่า เซอร์วูดเอาดิ ละองหมายถึงตัวผู้ และละมั่งหมายถึงตัวเมีย มีลำคอยาวมีสีเหลืองเข้มแดงประดับดาวเป็นจุดๆตามความยาวของลำตัว สีของดาวนั้นชัดมากเมื่ออย่างเล็กหรือหนุ่ม เมื่ออายุมากขึ้นสีของดาวจะจางไปเป็นลำดับ สีเหลืองเข้มของตัวผู้จะจางลงเช่นเดียวกับดาวขาวนั้นจนกลายเป็นสีเทา เมื่อยิ่งมีอายุมากขึ้น เขาของละองมีขนาดกว้างและมีหลายกิ่งเกะกะมาก เท่าที่พบละองที่แก่เต็มขนาดจะมีกิ่งจำนวน10 กิ่ง ส่วนเขากวางธรรมดาจะมีเพียง6 กิ่ง ละมั่งละองมีอยู่ในป่าเวียงจันทร์เขมรเมืองไทยและยวน การล่าสัตว์จำพวกนี้ พวกพรานมักจะใช้วิธีนั่งซุ้มหรือนั่งห้าง เพราะการตามรอยจะไม่ประสบผล นอกเหนือจากเนื้อมีรสไม่ดี พวกพรานบางคนยังถือว่าเป็นสัตว์ต้องห้าม เพราะพวกเขาเชื่อกันว่า มันเป็นม้าของฤาษี การกินเนื้อม้าฤาษีจะทำให้พรานต้องได้รับโชคร้าย เช่นล่าสัตว์ไม่ได้ตัว ยิงไม่ถูกเป้าหมายอะไรทำนองนี้ พรานชุมกับลุงหวน ซึ่งเป็นพรานป่าเมืองเพชรบูรณ์ เคยบอกกับข้าพเจ้าว่า เนื้อของละมั่งไม่เป็นรสขอรับ และมันก็เป็นม้าของฤาษีเสียด้วย ผมไม่กล้ายิงหรือกินเนื้อมัน ความจริงในการล่าละองละมั่งก่อนจะเดินทางกลับนี้ พวกเราต้องการเขางามของมันไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกมากกว่า แต่ข้าพเจ้าก็อยากทดลองว่ารสชาติของเนื้อละองละมั่งเป็นอย่างไร การออกเดินป่าในตอนเช้าก่อนที่แสงแดดจะจัดจ้านั้น นับว่าสดชื่นดีกว่าตอนอื่น น้ำค้างที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ใบหญ้าทำให้สีสันของป่าเขียวชอุ่ม สายลมเย็นพาอากาศอันบริสุทธิ์ระคนกลิ่นเมฆไม้นั้น เป็นยาขนานเอกที่เราได้รับความสุขอย่างยิ่ง ท่านทองเติมทรงมีพระวรกายอ้วนท้วนและแข็งแกร่งยิ่งกว่าใคร ขณะที่คุณหลวงจรูน กับข้าพเจ้าซึ่งมีเรือนร่างไม่สูงใหญ่เท่าพระองค์จึงมักจะเป็นฝ่ายอยู่หลังทัน เพราะท่านทองเติมนั้นเชี่ยวชาญยิ่งนักในเรื่องการบุกตะลุยป่า ไม่ว่าจะรกชัดแค่ไหนก็ทรงแหวกดงทึบไปอย่างไม่ย่นย่อ เนื่องจากป่าบางตอนค่อนข้างรก พรานสอนจึงต้องใช้มีดขออันคมกริบบุกเบิกเป็นช่องนำไปก่อนพร้อมกับพรานตา บางครั้งเราจะต้องเลือกทางลัดแม้ว่ามันจะรกมากก็ตามที ทุกสิ่งทุกอย่างภายในป่าเงียบสงัดปราศจากเสียงนกร้อง มันเป็นความเงียบอันน่าวังเวงใจ แต่บางสิ่งบางอย่างในป่าลึกแห่งนี้มีสิ่งที่ชวนให้คิดว่า มันเป็นดินแดนที่สัตว์ป่าพากันออกหากินระบาดอ่อนและกินดินโป่งตามธรรมชาติของมัน ในความเงียบเชียบพรานสอนยังคงคืบตัวเองเข้าไปทั้งๆที่ยังไม่เห็นเป้าหมาย แต่จมูกอันไวของพรานนั้นสูดดมกลิ่นดีกว่าพวกเรา ข้าพเจ้าจึงผลักกระสุนเข้าลำกล้องอย่างไม่ประมาท ท่านทองเติมทรงเตรียม 30/06 ซึ่งเป็นไรเฟิลที่ใช้ได้ดี สำหรับการยิงของพระองค์ท่าน เมื่อละมั่งละองค์คู่แรกเยื่องกลายออกมา ลักษณะของมันก็ไม่แตกต่างอะไรจากกวางเลย เยื่องย่างออกมาอย่างไม่ระวังตัวเพราะในทุ่งโล่งลี้ลับแห่งนี้น่าจะไม่เคยมีใครย่างกลายเข้ามาทำให้ป่าแตก เราปล่อยให้นักต่อนกกระทาดงบุกเดี่ยวเข้าไปพร้อมด้วยลูกซองแฝด พรานสอนเข้าไปได้ไม่ทันไร เสียงร้องเปี้ยวๆของตัวหัวหน้า ซึ่งมองผาดๆไม่น้อยกว่า5ตัวก็กระโจนตัวลอย พรานสอนยิงทันที เสียงปืนเหมือนจะเร่งแรงกระโจนของมันให้เร็วยิ่งขึ้น มันควบตะบึงหน้าเชิดมาทางแนวปืนของข้าพเจ้าพอดี ท่านทองเติมปล่อยกระสุนจากมอเซอร์ไรเฟิล เจ้าตัวหัวหน้าผวาคว่ำลง ขณะที่ข้าพเจ้ากับขุนหลวงจรูน ยิงออกไปอีกคนละหนึ่งนัด และองค์ละมั่งในฝูงนั้นหมอบลงบนกอหญ้าสองตัวพอดี ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ เมื่อพรานมูลพาช้างของเขาออกไปล่าในตอนกลางคืน พร้อมกับเพื่อนพรานทางด้านหุบเขาลึก ไประหว่างเทือกเขาตะนาวศรีในตอนกลางคืนนั้น พวกเราคงพักผ่อนนอนเล่นกินเหล้ากันอย่างรื่นเริงสบายใจ เราใช้ช้างที่นัดหมายกันมาที่ท่าพลิกถึง5 เชือก เพื่อแบ่งกำลังแยกย้ายกันออกเดินทางเข้าป่าลึกดงดิบ เนื่องจากหญ้าสูงป่ารก การล่าด้วยการตามรอยไม่มีทางที่จะทำได้ และอันตรายจากงูพิษร้ายที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นงูจงอางหรือว่างูเห่าก็ตาม ถ้าเดินย่ำบุกเข้าไปแล้วเหยียบมันเข้า ก็มีหวังจะสังเวยไพลด้วยชีวิตในป่าท่าพลิกเป็นแน่ น้ำในลำห้วยเหลือน้อยเพราะเป็นหน้าแล้งแต่ก็ยังมีบึงใหญ่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งมีน้ำขังไว้เต็มเปี่ยม มองเห็นตะเคียนใหญ่มหึมา ยืนต้นตรงริมบึงแห่งนี้อย่างโดดเดี่ยว เราได้อาศัยน้ำที่ใสสะอาดนี้ใช้อาบและก็ดื่มกินกัน การล่าของพรานนั้นได้กวางผู้ขนาดใหญ่2 ตัว แต่กระทิงที่เห็นนั้นพรานมูลยิงพลาดไม่เข้าจุดตาย แต่ก็คงบาดเจ็บสาหัสไม่ใช่น้อย แล้วก็วิ่งเข้าพงหญ้าไป แม้จะใช้ช้างวนเวียนค้นหาเท่าใดไม่ได้ตัว จนกระทั่งช้างก็เพลีย พรานก็เริ่มอ่อนล้าจึงต้องเดินทางกลับ และบอกกับเราว่า จะต้องออกไปยังจุดที่ยิงแล้วตามเอาตัวกระทิงใหญ่กำยำตัวนั้น มาให้ได้ในวันรุ่งขึ้น เป็นอันตกลงกันว่าประสงค์กับข้าพเจ้าจะขึ้นกู่ไปเผชิญหน้ากับกระทิงที่ลำบากไปในวันรุ่งขึ้น พรานมูลเคยถูกกระทิงขวิดปางตายมาแล้ว ซึ่งขยาดต่อการล่ากระทิงบนพื้นดินเสีย การล่าบนหลังช้าง ฝ่ายพรานย่อมได้เปรียบเสมอ เพราะช้างของพรานพวกนี้คุ้นต่อเสียงปืนที่ดังเหมือนฟ้าผ่ามามากแล้ว เพียงแต่ชะงักนิดหน่อยเมื่อเสียงปืนลั่นขึ้น ข้าพเจ้าเชื่อฝีมือประสงค์เพราะยิงปืนแม่น ไรเฟิล.375 พอเพียงแล้วที่จะคว่ำมันได้ แม้กระทั่งช้างหรือมหิงสา ข้าพเจ้าจึงใช้ลูกซองแฝดแทน หลังจากการบำรุงช้างพลายงาม อย่างดีตลอดทั้งวันเพื่อใช้งานมันอีกครั้ง พาหนะของเราใช้งวงเหนี่ยวยอดไม้ไผ่เพื่อเอามากิน เสียงร้องสั่งของพรานที่ทำหน้าที่ควานช้าง จะดังเป็นภาษาที่เขาใช้กับช้างโดยเฉพาะตลอดเวลา และควานบางคนก็ขอเหล้าโรงจากเราไป เพื่อบำบัดความปวดหลังให้แก่ช้าง ด้วยการอมแล้วพ่นไปที่บนหลังของมัน เพราะแอลกอฮอล์ของเหล้าขาวนี้จะทำให้ช้างเย็นสบายหลัง เนื่องจากต้องแบกน้ำหนักมานานหลายชั่วโมง เราก้าวขึ้นไปบนกูบในตอนประมาณบ่าย 2 โมง วันนี้อากาศกลับพยับฝนอย่างประหลาด เป็นลางบางอย่างที่บ่งบอกให้รู้ว่าการล่าสัตว์ใหญ่น่าจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง เพราะการยิงกระทิงหรือว่าเสือเจ็บไปนั้น วิสัยพรานย่อมจะต้องพยายามติดตามตัวมันให้ได้ แม้ว่าป่าทางภาคนี้จะปลอดเปลี่ยวปราศจากพวกชาวบ้านป่ามาล่าสัตว์ หรือออกไปเก็บสมุนไพร เนื่องจากป่ารกชัฏและน่ากลัวอันตรายจากเขี้ยวเล็บของสัตว์ร้าย นอกจากพวกที่ค้าวัวค้าควายเดินทางต้อนสัตว์เป็นฝูงจากพม่า ข้ามมาขายในเขตไทยเท่านั้นเอง ประสงค์บรรจุกระสุนและเซฟไว้อย่างเรียบร้อย ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นฝ่ายยิงสมทบ เพราะฝีมือของประสงค์นั้นแม่นยำยิ่งนัก แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า กระทิงที่พลานมูลกับเพื่อนพลานของเขายิงไว้นั้นลำบากเพียงใด เพราะกระทิงโทนนั้นทรหดเหลือเกิน ไม่ถูกจุดอ่อนแล้วก็กลับกลายเป็นสัตว์ดุร้ายมากยิ่งขึ้น และก็บ้าเลือด แสงแดดที่แผดจ้าในตอนบ่ายกลับไม่ปรากฏในบ่ายวันนี้ มีแต่เมฆสีตะกั่ว ลอยกระจายบดบังแสงแดด น่ากลัวฝนตกนะประสงค์ ข้าพเจ้าบอกกับเขาขณะที่พลายงามลุยป่าหญ้าที่สูงละลิ่ว พลานมูลบ่ายโฉมหน้าตรงไปยังจุดหมายที่ยิงไว้ คงจะตกแน่ประสงค์เห็นหน้ามองเสียงคลื่นคลันของฟ้าที่คำราม เราชินเสียแล้วกับชีวิตกลางป่าสูงเช่นนี้ ไม่ว่าจะหนาวหรือร้อน หรือเผชิญกับความวิปริตของดินฟ้าอากาศอย่างฉับพลัน ซึ่งมักจะเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อค้นหาเหตุผลของการยิงกระทิงเมื่อคืนนี้ พบด้วยความชำนาญป่าและจดจำได้อย่างแม่นยำ เราพบรอยเลือดเกลือกกลังอยู่ไม่มากนัก ดงหญ้ารูปลาบไปเป็นทางด้วยการเพ่นหนีเมื่อถูกยิง จากนั้นพลานมูลก็บังคับช้างให้ค่อยๆย่างก้าวไปอย่างช้าๆ ประสงค์ปลดเซฟ.375 รู้สึกระทึกใจ เมื่อพลานมูลรับรองว่า คงไปได้ไม่ไกล และกระสุนคงถูกปอด ตามธรรมชาติแล้ว ช้างกับกระทิงหรือว่าวัวแดง มักจะหากินในป่าเดียวกันโดยไม่รบกวนต่อกัน เพราะเมื่อช้างเหนี่ยวยอดใบไม้ดึงทิ้งออกมากิน เศษของมันก็เรี่ยราดไปตามทางด่าน กระทิงหรือวัวแดงก็จะตามคอยเก็บกินต่อไป เป็นเรื่องของพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่เมื่อถูกปืนบาดเจ็บมันก็ย่อมรู้ว่า คนบนหลังช้าง ซึ่งตามธรรมดาแล้วกระทิงจะไม่สนใจเลย แต่คราวนี้ความดุเดือดเพราะเสียเลือดจากไรเฟิล.375 ที่พรานมูลยิง พรานมูลระวังนะ มันอาจแอบซ่อนอยู่ตามป่าทึบที่บุกเข้าไปนี่ ประสงค์เตือนเบาๆมันคงไม่กล้ามาชนกับช้างดอกนาย พรานมูลหัวเราะ พลานงามชูงวงร่อนไปมาบนอากาศ ฟ้ามัวสัวลงเป็นลำดับในบัดดลนั่นเอง ขณะที่เสียงฟ้าร้อง ข้าพเจ้าก็มองเห็นสิ่งหนึ่งแหวกพงหญ้าสูงพร้อมด้วยเสียงฝืดๆดังออกมาจากจมูกอย่างแรง มันเป็นเสียงอื่นไม่ได้ นอกจากกระทิงลำบากตัวนั้นเอง พลานมูลใส่ช้างหลบออกไปจากตอนที่โล่งทางซ้ายมือเพราะขืนตะกุยเข้าไป กระทิงกำลังคลั่งจะตอบแทนอย่างที่พลานมูลเคยโดนมาแล้ว พลายงามร้องเหมือนแตรยักษ์ที่ทั้งขู่และประกาศการต่อสู้ในทันที เมื่อเสียงกีบของกระทิงที่กระแทกกับพื้นดังสนั่น จนพื้นดินสะเทือน เตรียมยิงนาย หญ้าสูงถูกแหวกลู่ไปด้วยกำลังแรง เสียงที่พ่นออกมาจากจมูกยังคงดังแรง พลายงามหันหัวเข้าสู้ชูงวงกวัดแกว่งไปมา เพราะมันรู้ด้วยสัญชาตญาณว่ากำลังจะถูกขวิดเป็นแน่แท้ ข้าพเจ้ายอมรับว่า เหตุการณ์นี้เราระทึกอย่างยิ่ง แต่พลานมูลพยายามบังคับให้ช้างนิ่ง เพราะถ้ามันโยกไปโยกมาจะทำให้ประสงค์กับข้าพเจ้าไม่อาจคลำเป้าจุดตายของกระทิงได้ มันเร่งออกมาเหมือนหัวรถจักร ร่างดำหมับเมือม เลือดอาบตรงลำตัวทำให้มันต้องการตอบโต้อย่างสุดฤทธิ์ประสงค์ยิงสกัดเข้าไปก่อนแล้วกระชากลูกเลื่อนอย่างรวดเร็ว กระทิงหยุดเหมือนวิ่งมาชนภูผาเข้าอย่างจัง ข้าพเจ้าซ้ำเข้าไปอีกนัดหนึ่งหมายตรงรักแร้แดง ขณะที่หัวของมันก้มต่ำลง ความพยายามอย่างอดทนของกระทิงโทนนั้น ด้วยการยันร่างของมันขึ้นมาใหม่ และพุ่งตัวเข้ามาด้วยเรี่ยวแรงซึ่งยังเหลืออยู่ด้วยความพยาบาท คราวนี้ช้างร้องเปลนๆงวงอันทรงพลังของมันเตรียมที่จะฟาดฟันไปยังร่างของกระทิงนั้น แต่ประสงค์วาดไรเฟิลของเขาแต่ยังไม่ยิง เพราะช้างโยกตัวจนทำให้เล็งเป้าไม่ถนัด กระทิงขยโยกใกล้เข้ามาไม่ถึง15 เมตร ระยะเผาขน เสียงไรเฟิลในมือของประสงค์กับข้าพเจ้าจึงคำรามเกือบพร้อมกัน แข่งกับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่ก้องมาพร้อมๆ กระทิงล้มคลืนลง อีกไม่กี่นาทีฝนก็เริ่มโปรยเม็ดลงมา ทุกครั้งเมื่อยิงสัตว์ใหญ่ล้มมักจะเกิดฟ้าฝนขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ